บาเรนดูบอกว่ามันรบกวนใจเขามากนะคะ ที่จิตวิทยาเนี่ยใช้วิธีโทษคนอื่น เมื่อคนรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง ทุกวันนี้ถ้าคุณไม่โทษรัฐบาล คุณก็โทษเชื้อชาติของคุณ หรือไม่ก็โทษสถานะทางสังคมของคุณ แต่ถ้าไม่มีอะไรจะโทษแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกอย่างนึงที่โทษได้เสมอเลย ก็คือโทษการเลี้ยงดู ว่าฉันมาจากครอบครัวมีปัญหา ฉันก็เลยเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณแสดงอาการเด็กทางอารมณ์ หรือมีอาการของความไม่มั่นคงทางอารมณ์ เขาก็จะบอกคุณว่ามันไม่ใช่ความผิดคุณ คุณเป็นแค่ผู้ถูกทำร้าย คุณถูกสิ่งแวดล้อมทำร้าย หรือไม่ก็บอกว่าคุณถูกสร้างมาเป็นแบบนั้น คุณก็เลยเป็นแบบนั้น บาเรนดูบอกเขาไม่หลงเชื่อไปหรอก ตัวเขาเองเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่ว่าคุณพ่อเสียชีวิตตอนเขาอายุ สิบสอง ปี ดังนั้นเขาโตมาโดยไม่มีพ่อ นักจิตวิทยายุคนี้ก็คงบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่บาเรนดูจะเติบโตมาเป็นคนปกติได้ แน่ทีเดียวบาเรนดูจะต้องมีประสบการณ์ฟกช้ำทางจิตใจ จะต้องดื้อรั้น มีแผลใจ แล้วก็อะไรทุกอย่างที่ไม่ดีทั้งหลาย บาเรนดูบอกไม่ใช่เลย เขาไม่เคยผ่านการฟกช้ำทางใจใดๆทั้งสิ้น เขาสามารถพูดได้อย่างซื่อสัตย์เลยว่าเขาไม่เคยตั้งใจดื้อรั้นต่อคุณแม่เขาเลย เขารักคุณแม่มากเสียจนไม่ต้องการจะทำสิ่งใดๆที่ทำให้ท่านไม่สบายใจ คุณแม่จะบอกเขาบอกว่า ลูกก็รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ดังนั้นก็ทำสิ่งที่ลูกคิดว่าควรจะทำ คุณแม่ไม่เคยกำหนดว่าต้องกลับบ้านกี่โมง แต่ว่าเขาเคยกลับบ้านดึกสุดก็แค่สี่ทุ่มครึ่ง เพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่เป็นกังวล ยกเว้นก็สักครั้งหนึ่งเท่าที่นึกออก ตอนนั้นไปดูโชว์ พอเสร็จแล้วก็ออกมาจะขึ้นรถ ก็พบว่าเผลอทิ้งกุญแจไว้ในรถ ก็เลยต้องไปขอให้ตำรวจมาช่วยเปิดประตูรถให้ แต่ก็โทรไปหาคุณแม่แล้วก็บอกว่าจะกลับดึกหน่อย เขาไม่เคยโกหกคุณแม่เลย ไม่เคยตั้งใจทำให้คุณแม่เสียใจเลย ไม่เคยผ่านช่วงที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นหัวรั้น เขาก็ทำผิดก็เหมือนกับเด็กๆทั่วไปที่ประมาทสะเพร่าไปบ้าง ก็มีบางครั้งที่คุณแม่ต้องทำโทษเขาบ้าง แต่ว่าถึงแม้เขาทำผิดก็ไม่ใช่เพราะเขาตั้งใจมีท่าทีกบฏกับคุณแม่ ยังไงก็ตามวิธีคิดแบบจิตวิทยาของยุคนี้ เนื่องจากว่าเขาเติบโตมาในครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะเติบโตมาปกติ ไม่ได้บอกเขาอาจจะไม่ได้ปกตินักตามมาตรฐานในยุคปัจจุบัน แต่เขาก็เติบโตมาโดยที่ไม่มีปัญหามากมายแบบที่เขาเห็นคนอื่นเขามีกันปัจจุบันนี้ ประเด็นที่จะบอกก็คือว่า ถ้ามีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องตอบสนองร้ายๆต่อมันด้วย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาว่าต้องเป็นแบบนั้น มันไม่ได้มีอะไรทางร่างกายที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนั้น คุณสามารถเลือกว่าคุณต้องการจะเป็นยังไง มาได้ดูเขาเล่าบอกว่าเพื่อนของเขามีลูกสาว ซึ่งสติแตกแล้วก็ทำตัวแปลกๆอยู่สักพักหนึ่ง ก็เสพยาแล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมาย และในที่สุดก็ออกจากบ้านไป พ่อแม่ก็ใจสลาย บาร์ดูก็ได้คุยกับพ่อแม่บ่อยๆเรื่องนี้ ในที่สุดเด็กก็กลับบ้าน พ่อแม่ก็ให้ไปรับคำปรึกษาจากผู้ให้คำปรึกษาที่เป็นคริสเตียนที่ใช้ทางจิตวิทยามากกว่าจะใช้ทางพระคัมภีร์ ผู้ให้คำปรึกษาก็เริ่มด้วยการบอกเด็กผู้หญิงนี้ว่าเหตุผลที่สิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่คุณไม่รักคุณ เข้มงวดกับคุณเกินไป ไม่ยอมให้คุณเป็นตัวของตัวเอง จำกัดคุณ เขาโทษว่าที่เด็กเป็นแบบเนี้ยก็เพราะพ่อแม่ ไม่ได้ดูบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นเพื่อนกับเขาเองนั้นเขารู้ว่าคนคู่นี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีใครสักคนสมบูรณ์แบบหรอก เราทุกคนเป็นมนุษย์แล้วเราก็ผิดพลาดกันทั้งนั้น ก็ไม่ได้บอกว่าคนคู่นี้ไม่ทำอะไรผิดเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาให้กับลูกสาวเขานั้นเนี่ยมันมากกว่าเด็กอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในอายุเธอได้รับ เขารักลูกสาวเขา และทำดีที่สุดเพื่อลูกสาวเขา เขาก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปที่คนอาจจะโทษเขาได้ แต่ว่าก็ยังมีเด็กอีกเป็นล้านๆคนที่มีชีวิตที่แย่กว่านี้ แต่ก็ไม่เคยกบฏหรือดื้อรั้นแบบเด็กผู้หญิงคนนี้ มาได้ดูหงุดหงิดที่จิตวิทยาโทษพ่อแม่ แทนที่จะโทษว่าเด็กเองต่างหากที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเอง อะไรที่จะช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอิสระ สิ่งที่จะช่วยเธอได้ก็คือการที่เธอต้องผงาดขึ้นมารับความรับผิดชอบชีวิตเธอเอง โดยการดำเนินชีวิตต่อพระเจ้า และให้เกียรติพ่อแม่ของเธอ การรับผิดชอบชีวิตเราเองเนี่ยมันเป็นพระพรนะคะ แน่ทีเดียวในชีวิตของทุกคนมันมีสิ่งที่ผิดเกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง ไม่มีใครเลยที่ได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่เหตุผล ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะนำมาใช้ เพื่อจะทำตัวแปลกๆ แล้วก็โทษพฤติกรรมของตัวเอง ว่าเป็นเพราะสิ่งแวดล้อม หรือเป็นเพราะการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ความจริงก็คือเรานี่แหละคือคนที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและต่ออารมณ์ของเราเอง คุณอาจจะคิดว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็ทำให้คนรู้สึกผิดนะ ว่าเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขา มันเป็นพระพรที่เราจะผงาดขึ้นมายอมรับความรับผิดชอบชีวิตเราเอง ถ้าคนอื่นเป็นคนรับผิดชอบความรู้สึกของฉัน ชีวิตฉันวุ่นวายแน่ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ ไม่ช้าหรือเร็วหรอก ก็จะมีคนเดินเข้ามาในชีวิตเรา แล้วก็ทำให้เราโกรธ ทำให้เราหงุดหงิดใจ การที่เราผงาดขึ้นมายอมรับว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเอง คือพระพร และมันเป็นก้าวที่จะปลดปล่อยเราไปสู่ชัยชนะ ในการค้นพบว่าปัญหาของเราเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา แต่เป็นเพราะวิธีที่เราตอบสนอง เป็นเพราะทัศนคติของเราต่างหาก ความรู้สึกรับผิดชอบส่วนตัว จะทำให้เราถามคำถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงตอบสนองอย่างนี้กับบุคคลนี้ ทำไมฉันถึงตอบสนองแบบนี้กับสถานการณ์นี้ ถ้าเราสามารถตอบคำถามได้เราจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เลย แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้ เราสามารถเปลี่ยนความคิดเรา มันก็จะเปลี่ยนอารมณ์และการประพฤติของเรา ใช่ค่ะ การถือเป็นความรับผิดชอบส่วนตน อาจจะก่อให้เกิดความรู้สึกผิดบ้างนิดหน่อย หรืออาจจะรู้สึกกล่าวโทษตนเองบ้าง แต่เราสามารถนำความรู้สึกผิดนั้น การกล่าวโทษตัวเองนั้น มาหาพระเจ้า มารับการอภัย และรับการปลดเปลื้องความรู้สึกผิด และการกล่าวโทษตัวเองนั้นได้ การโทษคนอื่นแล้วบอกว่า ฉันเติบโตมาในครอบครัวมีปัญหา ฉันก็เลยเป็นแบบนี้ เป็นการปฏิเสธความจริง ไม่ใช่นะคะ ครอบครัวคุณอาจจะเปิดโอกาสให้คุณมีชีวิตที่มีปัญหา การที่คุณเติบโตมาแบบนั้น อาจจะกดดันคุณ แต่ว่าในที่สุดแล้ว คุณเองเป็นคนเลือก จะเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณมีทางเลือก จะเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐมาก่อน คุณก็ยังเป็นคนเลือกว่าคุณจะประพฤติหรือรู้สึกอย่างไร คุณเป็นคนเลือกทั้งสิ้น การหนีความจริงหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเกิดขึ้นตั้งแต่สร้างโลกในสวนเอเดน เมื่ออาดัมไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้ามาหาเขาแล้วถามว่าอาดัมเจ้าทำอะไรลงไปเลยเนี่ย อาดัมตอบไม่ใช่ความผิดข้าพระองค์นะ เป็นความผิดของผู้หญิงคนที่พระองค์ประทานให้ข้าพระองค์ ในปฐมกาลบทที่สามข้อแปดถึงสิบสองนะคะ อาดัมโยนความรับผิดชอบไปให้ภรรยา อาดัมโทษการประพฤติของตน พฤติกรรมของตน การตอบสนองของตน ว่าเป็นความผิดของเอวา พระเจ้า มันคือคนอื่นที่ทำให้ข้าพระองค์ทำผิดแบบนี้ เอวาบังคับให้ข้าพระองค์กิน แต่นั้นไม่จริงค่ะ อาดัมสามารถเลือกได้ เขาเลือกที่จะไม่กินผลแห่งต้นไม้นั้นก็ได้ แล้วเขาก็พยายามที่จะโทษพระเจ้า พระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ประทานหญิงนี้มาให้ข้าพระองค์นะ เรื่องนี้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น ทุกวันนี้คนก็ยังทำแบบเดียวกัน เขาโทษพระเจ้า พระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ให้ข้าพระองค์เกิดในครอบครัวเนี่ย ข้าพระองค์ก็คงไม่มีปัญหาแบบนี้หรอก พระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ได้ประทานภรรยาคนนี้ให้ ถ้าพระองค์ไม่ได้ประทานสามีแบบนี้ให้ ถ้าพระองค์ไม่ได้ประทานพ่อแม่แบบนี้ให้ ลูกก็คงไม่ต้องจบลงด้วยแผลเป็นทางอารมณ์แบบนี้หรอก ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นทำกับเราที่ทำให้เราต้องตอบสนองแบบนั้น แต่เป็นเพราะวิธีคิดของเรา เป็นเพราะภาพที่เรามีภายในเราต่างหาก ที่ทำให้เราประพฤติและตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆแบบนั้น บรเรนดูเชื่อว่าพระคัมภีร์แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากจิตวิทยาในการประเมินว่าใครคือผู้รับผิดชอบอารมณ์แย่ๆของเรา จิตวิทยาโทษคนอื่น พระคัมภีร์ให้เรารับผิดชอบความคิดคำพูดการประพฤติของเราเอง เพราะว่าเรามีอำนาจในการควบคุมมันได้ ถ้าเราไม่มีอำนาจในการควบคุมการประพฤติของเราคำพูดของเราความคิดของเราหรือการกระทำของเรา พระเจ้าก็คงอยุติธรรมมากในการมาให้เรารับผิดชอบ ถ้ามันเป็นความผิดของคนอื่น พระองค์ก็ควรจะไปตัดสินคนอื่นในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่จริง พระคัมภีร์นั้นให้เรารับผิดชอบทุกอย่างที่เรากระทำ